ถอดหน้ากากวิทยุนะครับ DMAX นะครับแล้วก็ พยายามนะครับใช้มือเปล่านะครับที่จะถอดชิ้นหน้ากากต่างๆนะครับงดการใช้เครื่องมืองัดนะครับ จากนั้นเราก็จะถอดตัวหน้ากากวิทยุนะครับ อาจจะออกแรงนิดนึง ตรงนี้ต้อง ออกแรงนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับที่เชื่อมระหว่างตัวเครื่องเล่นกับจอนะครับตัวนี้ก็มันจะมี เงี่ยงล็อกอยู่นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับถอด น็อตเกลียวปล่อยที่อยู่ด้านข้างนะครับสองข้างของตัวเครื่องวิทยุนะครับ ก็จะถอดน็อตทั้งหมด4ตัวนะแล้วก็ถอดตัวเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ระวังนะครับอย่าให้ตัวเครื่องไปโดนกับ แผงปรับแอร์ต่างๆนะแล้วก็ค่อยๆถอดปลั๊กออกมานะครับ มันจะมีจุดล็อกปลั๊กต่างๆนะครับถอดออกมา ทุกปลั๊กนะครับ จุดนี้ต้องใช้ความชำนาญการนิดนึงนะครับแล้วก็ บางปลั๊กอาจจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ นี่ก็ถอดเรียบร้อย
มาดูรถ ISUZU DMAX เปลี่ยนจอเดิมรถมาใส่จอ Android ตรงรุ่นรถกันค่ะ เดิมรถเนี่ยก็มีจอมาอยู่แล้วนะคะ มีกล้องมองถอยหลังและปุ่มกดที่พวงมาลัยด้วย แต่ว่าอยากจะได้เป็นจอ Android แทนค่ะ ก็เลยติดตั้งเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นรถที่มีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้ว พร้อมหน้ากากและชุดกรปลั๊กตรงรุ่นรถแทนที่เลนส์หน้ากากจอเดิมนะคะ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถเลยค่ะ หลังติดตั้งแล้วระบบเดิมรถสามารถใช้ได้ครบนะคะ คันนี้มีกล้องมองถอยหลังปุ่มกดพวงมาลัยมาอยู่แล้วก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิม ซึ่งจอ Android ก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นสามารถเลือกได้ตามความชอบนะคะ ความเร็วการประมวลผลจอก็ขึ้นอยู่กับสเปคที่เราเลือกใช้เลย และจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ทุกรุ่นค่ะ จอ Android เนี่ยมีการใช้งานที่หลายฟังก์ชันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น USB Flash Drive เพื่อดูหนังฟังเพลง การฟังวิทยุ FM หรือการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือจอเขาสามารถทำได้ค่ะ แล้วจอ Android เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปแดง เอาไว้ดูหนังฟังเพลง ดูรายการเพลินๆ ชอบดูซีรีส์รายการข่าวรายการกีฬาก็สามารถดาวน์โหลดแอปดูซีรีส์หรือทีวีออนไลน์มาดูที่จอได้แบบนี้เลยค่ะขาดไม่ได้เวลาเดินทางก็แอปแผนที่นำทางอย่าง Google Map เราก็สามารถเปิดดูเส้นทางได้แบบนี้เลย ถ้าอยากใช้งาน2แอปพลิเคชันพร้อมๆ กันก็สามารถทำได้นะคะ แบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานพร้อมกันได้เลย และถ้าอยากได้แอปพลิเคชันอื่นๆ นอกเหนือจากนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store นะคะ แล้วจอ Android ทุกรุ่นก็มี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp กล้องบันทึกเหตุการณ์ หรือถ้าไม่มีกล้องมองถอยหลังก็ติดเพิ่มได้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้ที่ร้าน Paisarn Technic หนองแค สระบุรีค่ะ